ครอบครัวคุณพ่อยังไงบ้างตอนนี้มีลูกมีกี่คนอะไรยังไง
ลูกมีอยู่ 4 คน คนหนึ่งเสียชีวิตอุบัติเหตุ อยู่ที่เพชรบุรี ก็เหลืออยู่นี่3 คนอยู่นี่หมดเลย
อืม
คนหนึ่งเป็นพยาบาล แล้วก็ลาออกมาเลี้ยงจิ้งหรีด
อืม
นะอีกคนหนึ่งก็ทำฟาร์มช่วยพ่อตรงนี้ อีกคนหนึ่งก็ทำอยู่ฝั่งทางข้าวทางข้าวกล้องนะฮะ
หมายถึงที่เขาทำเนี่ยเขาทำด้วยใจเขาหรือว่าพ่อบังคับเขาหรือยังไง
ใช่ครับ ด้วยใจเขาด้วยใจเขา ผมไม่รับราชการสักคนเลย
อืม
ผมให้รับราชการก็ไม่เอา
อืม
ให้ไปสอบอะไรก็ไม่เอา เป็นพยาบาลแล้วเป็นหัวหน้าพยาบาลแล้วยังลาออก
อืม
แล้วมันยังไง
อืม
มันเสียดายนะผมบอกกันนะบอกเสียเงินเป็นแสนนะกว่าจะได้เป็นพยาบาลเนี่ย
ครับ
แต่ออกมาเลี้ยงจิ้งหรีด
ทำไมออก
พ่อ
ใช่ไหม
แล้วเขาบอกพ่อยังไงคะตอนที่
ใช่ไหม อืม
เออ
เขาจะออกเนี่ย
เขาจะบอกเขาบอกไม่ไหวแล้ว ผมถามว่าอยู่ไหนโทรมากลางดึกเขาบอกเดี๋ยวนี้อยู่แถวๆเนี่ยใกล้ๆจะเข้าพยัคฆ์เอาคนป่วยโคม่าจะไปส่งบ้านเขาเอามาจากขอนแก่น แล้วก็บังคับว่าลูกไม่ต้องลูกเขาไม่ต้องตายตามทาง ก็ไปส่งนู่นบอกซีเรียสบอกเบื่อหน่ายแล้วพ่อเบื่อหน่ายแล้วพ่อออกนะพ่อ ออกก็ออกแต่ว่าแล้วแต่ใจนะแต่พ่อไม่อยากให้ออกนะเสียเงินเรียนมากแล้วนะก็จะได้เป็นออกเลย15 วันขนกระเป๋ามาเลยทีนี้ทำอะไรได้ดีไหมมาเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ย สัปดาห์2 สัปดาห์มันก็เงินเดือนมากกว่า พยาบาลแล้ว นะฮะเดี๋ยวจะพาดู
แต่ระหว่างเขาทำงานเป็นพยาบาลเขาก็มาเลี้ยงอยู่หรือเปล่า
ไม่ได้เลี้ยงครับ
ไม่เคยเลี้ยงเลย
ไม่เคยเลี้ยงเลย
เออ
อ้าวแล้วเขาไปศึกษาความรู้จากไหนอะคะ
เขาเชื่อว่าทำได้
อืม
แต่เพราะว่าผมเริ่มคือผมทำเนี่ยผมไม่ได้ไปดูจากไหนมานะเริ่มต้นจากเล็กจากเล็กจากเล็กจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมานะวัวนมครั้งแรกมี2
อืม
ตัว เดี๋ยวนี้มีเกือบ40
อืม
นะ ก็ไปอย่างเงี้ยฮะก็ไปอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ ก็ไปอย่างเงี้ยฮะ
ก็คือเราทำไปเลี้ยงไปพัฒนาไป
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับไม่ดีเราก็ทิ้งไป
อืม
มันดีเราก็เอา